ของทางไกล FrankTech Super Zoom ทางไกล FrankTech Super Zoom ไกล FrankTech Super FrankTech Super Zoom ของทางไกล FrankTech นะครับ กำลังขยาย นี่นะครับมาดูกันว่าเป็นยังไง ซูม จะส่อง เขาลูกนู้นเห็นไหม นู้นนะครับ หน้าผา โอ้ นี่นะครับเห็นไหมนี่ ซูม นี่เห็นไหมซูม นี่เห็นไหม นี่ ปรับโฟกัสนะครับปรับโฟกัส ก็ตัวกล้อง FrankTech 30x ถึง 260x นะครับก็จะมีกระเป๋า ห้อยคออย่างนี้นะครับ กระเป๋าใส่กล้องนะครับตัวกล้องก็จะใส่อย่างนี้ นะครับตัวนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีที่ห้องของคอ พับเก็บนะครับ คุณสามารถสะพาย นี้ได้เป็นกระเป๋านะครับ กระเป๋าสะพายแบบนี้ได้ นะครับ ตัวกล้องนะครับก็สามารถสะพายคล้องคออย่างนี้ได้นะครับแบบนี้ คุณสามารถยกส่องแบบนี้นะครับยกส่องได้ ยกส่อง เดี๋ยวมาสาธิตการใช้งานกันเลยนะครับ ตัวสะพายก็สามารถสะพายอย่างนี้นี่เห็นไหม เนี่ย สะพายยกส่อง ใส่ได้สบายเลยเห็นไหม เนี่ยของทางไกล FrankTech นะครับ กำลังขยาย นี่นะครับตัวใหญ่นะครับ มาดูกันว่าเป็นยังไง ซูม นี่เห็นไหม เนี่ย กล้องกับขาตั้งกล้องนะครับเราจะดู แม่น้ำจุดนู้นนะครับจุดนู้น นี่มาดูกัน นะครับ นี่เห็นไหม นี่ชัดไหม ชัดไหม ผมซูม ปรับโฟกัส นี่ เห็นไหม นี่นะครับ ซูมออก นี่เห็นไหม ซูมเข้า ซูมออก นี่ เข้า นี่ ผมสามารถซูมได้อีก นี่เห็นไหม นี่นะครับซูมออก นี่ นี่เห็นไหม นะครับซูม นี่นะครับ ประมาณนี้ซูมออก นี่เห็นไหม นี่นะครับ อันนี้ FrankTech กำลังขยาย 30 ถึง 20 สามารถตรงนี้ปรับโฟกัสซูมนะครับ ซูม ปรับโฟกัสหมุนนะครับ เนี่ย คุณสามารถปรับโฟกัส หมุนได้ ตัวกล้องก็เป็นหน้าเลนส์ประมาณนี้นะครับเห็นไหม นี่ ประมาณนี้ ผมจะถ่าย จุดนู้นนะครับหน้าผาจุดนู้นว่ามันจะเห็นไหมนะครับ ตัวกล้องสามารถซูมได้นะครับซูมได้ตรงนี้ ปรับโฟกัส มาดูกันเลย เราจะมาดูจุดนู้นนะครับภูเขาลูกนู้นเห็นไหม ลูกนู้นนะครับ หน้าผา ปุ๊บ นี่นะครับเห็นไหมนี่ ซูม นี่เห็นไหมซูม นี่เห็นไหม นี่ ปรับโฟกัสนะครับปรับโฟกัส นี่ นี่กล้องมันสั่นหน่อยนะครับเพราะกำลังขยายมันเยอะ ซูมออกนี่ นะครับ ซูมเข้า นี่ เห็นไหม นี่นะครับ นี่ดู เห็นไหมเห็นจุดนู้นไหม นะครับ เข้า ซูม นี่ นี่ซูม นี่ นี่นะครับนี่ ซูม นี่นะครับโอเค ผมจะส่อง ตรงเสาสัญญาณโทรศัพท์จุดนู้นนะครับว่ามาเป็นไง นี่นะครับเห็นไหม ซูม นี่ ปรับโฟกัสที่หนึ่ง นะครับ ซูมออก ปรับโฟกัสนิดนึง นี่เห็นไหม นะครับ นี่เห็นไหม นี่ นี่เห็นไหม นี่อยู่นี่ ปุ๊บ นี่ นี่นะครับ โอเค ดูเสาโทรศัพท์จุดนู้นนะครับเห็นไหมนู้นนะ มาดูกันเลย ดูกันเลยนะครับ ว่าเป็นไง จุดนู้นเห็นไหม นี่ เสาโทรศัพท์จุดนู้น นี่เห็นไหมนี่จุดนู้นผมซูมก็ซูม เนี่ย นี่เห็นไหม เนี่ย เห็นไหมชัดไหม นะครับ นี่ ซูมออก เห็นไหม เห็นนะครับโอเคก็สาธิตให้ท่านดูประมาณนี้ นู่นนะครับ